ส่องก็ตรงกันเด้สุพารวยส่องก่อนมื้อนั้นเนาะสอง
หนูส่องได้
จังซี่ล่ะค่ะมาส่อง
53ค่ะ
ได้ค่ะ
53
วันนี้ปู่ขึ้นเลขวันนี้ตรงกันได้บัดนี้
ตรงกัน
เออ
เอา ก็ยินดีนำญาติโยมได้
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีใจ โอ้เขาหลายสำนักอยู่เด้
ค่ะ
ค่ะ
เขาหลายสำนักอยู่
ค่ะ แต่
83ก็เขาหลายสำนัก
ค่ะ แต่ว่าคัน
อาจารย์บ่เอา83เพราะว่าที่ไหนมันไปชนเขาก็เลยอาจารย์เลยบ่เอา
เนาะ แม่น
จ้ะ
โอ้ค่ะแต่
ก็เลยเอาหางเดียว
เหลียวเห็นยนต์บ่ค่ะโอ้
เห็น 83 พอ
อืม
ค่ะ
อาจารย์ว่ามันไปส้นกันกับ ยังก็บันทอนหน้าเพิ่น
โอ้เอาเก้าอี้
บันทอนหน้าเพิ่นก็เป็นมีพระเจ้าก็ได้ก็เลยบ่เอาก็เลยเอาหางเดียวดีกว่า
โอ้ เพื่อน
แห่งญาติโยมเพิ่นอันนั้น
น้องเจ้าเก้าอี้ขึ้นมาให้กันนั่งเลย
แห่งญาติโยมเพิ่น
ค่ะ
เสียหลายบ่แม่นหยังดอก
ค่ะ
เพิ่นสิปวดขา
ก็มีโทรมาจากอีหยังกระบี่บ่เนาะมาจากกระบี่เพิ่นก็ว่าโอ้ยใส่ซื้อกับอาจารย์หม่องเดียวซะว่าซั่นเด้
ค่ะ เดี๋ยวนะ
มันค่อยบ่เสียหลายหม่องซั่นดอกเราว่าเป็นครู
ค่ะ ค่ะ
อยู่พุ่นออนไลน์มาแล้วเลยโอนเงินมาให้500 มาทำบุญนำ500
ค่ะ มีคนขอเบอร์โทรขอเลขบัญชีทางพรไปอยู่ค่ะปู่
ให้เขาเจ้าโอนมาผู้ใดมาวันที่19ก็มาได้มาได้มันก็ได้เร็วได้เร็วก็ไปเร็วมันอันเร็วดิ
ค่ะ ค่ะปู่
อ่านเร็วแล้วค่ะอาจารย์
เนี่ย บ้านหน้าพังกันนี่โอ้พากันใส่หัวอีก2ชั่วโมงเขาเจ้าเมื่อคืนเมิดว่าซั่นดอกว่านะ เมื่อคืนเมิดก็ได้อันนั้น เอาก็ดีใจนำขอบคุณหลายๆ
เนาะโอ้คันมันขึ้นแต้มหนึงเนาะผู้ซื้อเป็นนี่คือสิได้ตรงๆก็บ่จักเนาะ
เขา
แม่น
ค่ะ
เขาเจ้าซื้อแม่น
เออแต้มเดียวกันสามตัวแข็งๆค่ะ
2งวดแล้ว 57 51กับนี่ล่ะ
เนาะค่ะเนาะ
751กับ 351เนาะค่ะ
351
ค่ะ
มาขึ้นเป็น
อาจารย์
ค่ะนี่
2อันขึ้นเป็น6 เนาะ
อู้เสียดายยัง
เสียดาย เฮาบ่ฮู้ว่ามันเสีย ตัวใดขึ้นเนาะมัน
ค่ะ
ค่ะ
บ่ฮู้แต่ก็เข้า 2ตัวก็ดีแล้วล่ะ
น่าก็ดีใจค่ะ
ค่ะได้สองตัวก็ดีแล้วค่ะ
ก็ดี
วันนี้
อาจารย์
เลขออกก็โอ้ยดีใจเด้กุดเฮเขา
กุดแห่เขาอีกแล้ว
คือเขาอีกแล้ว เอาวันที่ 19วันที่ 19 เป็นวันพระใหญ่พร้อมเด้บัดนี้
มาทางพี่ลูกให้ปู่นั่งปู่สิปวดขาครับ
วันอาทิตย์เนี่ยเนาะค่ะ
ไปเลยลูกไปเลย
เอาไปให้
ลาเป็นผู้ชาย
เป็น
เอา
ขอเชิญท่านที่มาจังหันเข้าข้างในได้เลยจ้ะ
เย็น แบบนี้
เป็นจังไดก็วันที่19มันเป็นวันพระ
ค่ะ
วันพระบ่ค่ะ
วันพระพร้อมมันเป็นวันพระใหญ่พร้อม
อ๋อค่ะ
นะผู้ใดก็นั่นก็อยากให้เพิ่นมาร่วมกันบ่แม่นหยังดอก มาร่วมกันเด้มาร่วมกันขออธิษฐานนำเพิ่นเด้แม่น
ค่ะ
ค่ะ
มาม่าหรือยัง
บ่ล่ะ
คะ
กินมาม่าหรือยัง
ยังเลยค่ะ
มาอธิษฐานมาหยังซอยกัน
ต้องกินมาม่าก่อนเจ้า
ยิ่งคือจังเฮาหมู่เฮาก็เป็นคือโดนไฟ
ขอเชิญท่านที่จะมาจังหัน
ค่ะ
ค่ะ
ผู้หนึ่งโดนหนึ่งผู้หนึ่งโดนหนึ่งมันก็ลดชูลุก
ข้างในได้จ้ะ
ค่ะเนาะแล้ว
ชวดโชงแม่นบ่ล่ะมัน
ค่ะ
ก็เดี๋ยวก็ขึ้นมาคือเก่าปู่
ก็สิ่งนั้น
ขึ้นมาคือเก่าใกล้
แม่น
ค่ะ
กลับมาคือเก่าละค่ะอาจารย์
ก็ดีอยากหัวอยู่ดอกโอ้ยอีพ่อเอ้ยอีพ่อเอ้ย อาจารย์ต้องรีบไปนอนนี่กินยา แก้แพ้3เม็ด
อืม
ได้นอน
ค่ะ ค่ะ
อืม
นอนบัดนี้ตะปืดไปเคาะประตู
อ๋อ
อาจารย์เรียกเราเข้าอีกแล้วเรียกเราเข้าอีกแล้วว่าซั่น
ค่ะ
ค่ะ
ว่า
อืม
อืม
เลขล่าง83ว่าซั่นเลขบน35เพิ่นว่าเนี่ย
อืม
มาเบิ่งลอตเตอรี่เจ้าของได้3ใบ83น่ะ
โอ
เอ
ได้3 ใบ
้
อ
ค่ะค่ะโอ้
ถ้าออก 35ล่างนี่โอ้ยเต็มกำมือ
เนาะ
เนาะ
3553เต็มกำมือ
เนาะ
นี่เลยเด้
แต่ว่าเพราะว่าทางวัดเราส่วนมากสิไปเน้นทางสามตัวตรงมากกว่า
เหลือกำไรเป็นหมื่น
แม่นแม่นแม่น
เนาะค่ะเนาะเข้าสามตัวตรงๆ
เพิ่นให้เม็ดเดียวตลอด
เนาะ
ซื้อ
เสียดาย
บัดนี้
351พอเหลือกำไรเป็นหมื่น
แล้วเราจะส่วนมากสิออกเป็นข้างหน้าเนาะ
เดี๋ยวมันเจริญพรเจริญพร
อืม อืม
พอเหลือกำไรเยอะเชื่อผม
ส่วนมากสิออกเป็นข้าง
ซื้อบ่ได้
<laughs>
หน้าเจ้ามือกันค่ะเจ้า
เอา
ค่ะงวดนี้เอา
มือกัน
เจอมือกัน
ใหม่ค่ะคุณแม่งวดนี้เอาใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วเจ้าเหลืออะไร
เพิ่นเป็นผอ.
ค่ะ
สาธารณสุข
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่เจ้าซื้อถูกกี่พันซื้อกรุงเทพ
ตื่นเต้นเอียก็ตื่นเต้นหมดล่ะ
ค่ะ
แล้วเดือนได้กี่พัน
สวัสดีค่ะ
แต่เปิ้นเราก็ได้ 7,000 เราซื้อ
ค่ะ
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 35 100โตแล้วว่า100บาทแล้วว่า
ค่ะ
โทรหาพรพารวยกับสุพารวยแต่เมื่อคืนนี่
โอ้
เปิด
ตาน้อยเราก็วิ่ง3เราก็ได้
ค่ะอืม
6,000 กว่า
อืม
ก็พากันโอ้แฮปปี้กันอยู่งวดนี้
ค่ะ
ค่ะ
บ่ออกแถวซื้อเที่ยวไปซื้อของคนอื่นเด้
ค่ะ <laughs>
อาจารย์
งวดนี้ล่ะงวดวันที่19นี่ล่ะค่ะเนาะปู่เพิ่นสิโปรดสิพาอีก
อาจารย์ได้ลอตเตอรี่เลขล่างเลขบน ได้70บาท
ค่ะอืม
ซื้อ 300 ได้
ค่ะ
21,000
ค่ะโอ้
อืมเจ้าค่ะ
คือ อันใดเพิ่นบอกให้ซื้อค่อยซื้อเด้อันใดบ่บอกให้ซื้อก็บ่ซื้อ
ค่ะปู่
เมื่องวดนี้เพิ่นว่าเอาซื้อเบิ่งด้วยลูกมาหามันเข้าแน่นอนล่ะว่าซั่นเราว่านะ
อืม อื ม
ก็เลยอันนั้นก็เลยซื้
ค่ะ
อมันก็เลยลดที่จริงมันได้บาทละ90เนาะ
ค่ะ
ปัญหามาเลขออกแล้วเหลือบาทละ70บัดนี้เข้าไปเบิ่งเอาคือเป็นจังซั่นเนาะ
ค่ะ
เอาก็ขอบบุญขอบคุณญาติโยมทั้งหลาย
ค่ะ
FC ของเฮาก็ดีใจนำที่พากันได้ถ้าพันบ่ได้ก็เอาใหม่วันที่
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
19อยากให้ ตอนนี้ก็ยังก็เปิดแล้วเนาะ
ค่ะปู่
เปิดแล้วยังก็โอเคแล้วก็ดีแล้วก็เขามาเบิ่งมาแง่ง ที่ท่านได้เอาปัจจัยมาถวายมาสร้างให้เห็น
ค่ะ
กับหูกับตานี่ละบ่ไปสร้างได้แล้วบ่ได้เอาไว้ไปไสเฝ้ารีบสร้างตอนนี้กำลังเฮ็ดตัวนอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเจ้าได้มื้อละ500ตัว
ค่ะ
อืม
ก็พยายามสิเฮ็ดประมาณ100,000ตัว
ค่ะ
คือสิปูให้หมดเลยปูตอนนี้กำลังเล็กให้เขาเจ้าเฮ็ดให้ห้ามเขาเจ้ามาเพิ่มก็
ค่ะอืม อืม
มีอุปกรณ์อยู่ ก็ฟ้าวกันเฮ็ดกัน
ค่ะ อืม
ซอยกันผู้ใดอยากมาร่วมสมทบก็มา
ค่ะ
มาร่วมสมทบก็มา
อืม
แต่สิ่งสำคัญก็คืออีก2มื้อเนาะอีก2
ค่ะ
ค่ะ
มื้อ
อีกสอง
เฮาก็สิได้เฮ็ดอีกก็มีร้านไก่
อืม
อยู่ซุ้มเสาเขาเจ้าสิมาถวายผลหมากรากไม้
ค่ะ
ค่ะ
เขาเจ้าก็ถือหลายเขา
ค่ะโอ
ค่ะ
เจ้าก็ถือห้ลายคือกัน
ดีใจนำเพิ่นเนาะค่ะปู่เนาะ
ร้านไก่ก็เลยบอกว่าวันที่19นี่ ผู้ใดสิมาบูชาไก่ก็มาเด้อโลละ70 บาท
โอ
โลละ
ค่ะ
้
70 บาท
อืม
เพราะว่าไก่มันหลาย200กว่าตัว
โอ
ค่ะ
้ค่ะ
สิเอาออกแล้วมัน
ค่ะ
ใหญ่แล้ว
ใหญ่ใหญ่ไวเนาะค่ะเนาะ
ไข่หันเด้อค่ะอาจารย์ไข่
ประมาณ ไข่ก็มี
ไข่แพง
อ๋อ
แผงละ 80 บาท
เท่าไรค่ะ
ไผ
แผงละ80 บาท
อ้าว
80 บาท
เด้อค่ะ
พรพระรวยสิได้อุดหนุนไข่เด้อ
ซื้อไข่แล้วบัดนี้ <laughs>
ไข่กับแผงละ80 บาทเด้อค่ะวันที่19 FC
วันที่ 19ไก่กับโลละ70 บาท
มาเพิ่นก็ว่า
ค่ะ
กับตัวหนึงกับมา 2โล
อืม
ค่ะ
มันใหญ่หลายมัน
โอ้ค่ะ
อืม
ย่างก็สิบ่ได้มันอ้วนหลาย
โอ้ค่ะค่ะ
ค่ะ
มันกินปวกเด้
อืมอืมอืม
ปวกหลาย
อ๋อ
ค่ะ
กินปวกกินนั่นกินนี่
ไก่พันธุ์ไข่แม่นบ่ค่ะอาจารย์
ไก่พันเนื้อ
พันธุ์เนื้อบ่ค่ะ
อืม
แต่ว่า
แต่ว่าวัน
โล 70
พันไข่นั่นสิเอาไว้ขาย
ค่ะวันที่ 19นี่ก็ต้อนรับ
ขายไข่มัน
ปีใหม่
เนาะ
แม่นปีใหม่ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้
ค่ะ
ค่ะ
วหาซื้อไก่มันแพงดิไก่มันสิเริ่ม
ค่ะ
แพง
แพง
ค่ะ
อันนี้บ่แพงโลละ70 บาทบ่แพงบ่แพง
ค่ะ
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 ไก่ธรรมดามันสิโลละ100 100กว่า
ค่ะ
ค่ะ
จ้าแม่นค่ะ
เอาวังสนะเด้อเอาขอบคุณขอบคุณ
ค่ะส
ค่ะ
เจริญพร
าธุค่ะปู่
สาธุค่ะ
เจริญพร
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะปู่
สิได้
ค่ะบ่ได้นิมิตต่องวดจักน้อยๆแหน่ติ
บ่
แม่นบ่ค่ะ
คือเว้าตรงๆอีพ่อมาปู่ชีปะขาวเรามาเลยเด้
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
มันสิคือจังจุ่มสีเห็นบ่ที่อาจารย์เว้าถูกบ่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ที่ว่า528หรอมันสิออก53
ค่ะ
ค่ะ
เห็นบ่มันก็มาออก5335 อีหลี
ค่ะ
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 แต่ลองเบิ่ง
อืม
ว่าสิเป็นตัวใดอีกเอาเป็นนั่นไปช่วย
<laughs>
เพราะว่าต่อจาก 53มันสิ
ค่ะ
บ้านจุ่มสี มันสิเป็นเลขที่ดังที่สุดในโลก
ค่ะ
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 อืม
193 นั่นล่ะตัวนั่นล่ะเอาสิลองเบิ่งว่า
193 ค่ะอ๋อ 193 เนาะค่ะ
มันสิเข้ามาอีรอบนี้กันหรือเปล่านะ
ค่ะลองพิจารณา
ค่ะ
ลองพิจารณาเบิ่ง
ตัวนี้ไว้เนาะ ค่ะ
แต่ว่ามัน บ่อยากให้คิดอยากให้โยมญาติโยมคิดให้เอา
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มือเดียวโลดจบ
ค่ะ
ค่ะ
เทียเดียว
ค่ะพิจารณาเบิ่งก็ได้ค่ะผู้ใดอยาก
ค่ะ
ค่ะ
มื้อวานนี้อีหยังก็อีพ่อ98ถ้ารวยแล้วก็มาฟันธงอีกรอบนึง
พิจารณาบ่ห้าม ค่ะ
เปลี่ยนบ่ล่ะพระอาจารย์บ่เปลี่ยนดอกว่าตัวนี้ตัวเดียวเด้ว่า
ค่ะ
ค่ะ
หางเดียวนี่ล่ะว่าซั่นเมื่อวานเราก็แล่นเข้ามาดิเมื่อวานเรา
อืม ค่ะ
เลขออกเราก็แล่นแสดงความดีใจนำเมื่อวานก็ได้
ค่ะ อืม
ก็ขอบคุณเพิ่นเพราะว่าก็มีพวกท่านนั่นแหละแอดมินพวกท่านที่เป็น
ค่ะ
ค่ะ
มาตรฐาน
ค่ะ
ของวัดของเฮา
ค่ะ
ค่ะ
ของวัดบางอันเขาเจ้าก็มาบ่ได้ติดธุระเนาะแต่พวกท่านสิมาตลอดจังซี่นะก็ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาโปรโมทวัดว่าอารามของเฮา
ค่ะ
ค่ะ
เอาโปรโมทไป
ค่ะ
โบสถ์เฮาสิได้สร้างเร็วๆ
ค่ะค่ะ แม่นค่ะค่ะแม่นค่ะพระอาจารย์
แม่นบ่เห็นบ่อาจารย์ว่าถ้างวดนี้ถ้าเขา เฮาอาจจะได้สร้างมกราเลยจังซี่นะคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จังซั่นนะ
อืม
เอาก็รออีกงวดนี้เนาะงวดนี้
ค่ะ ค่ะค่ะมันเป็น
ค่ะ
ขอบคุณ
ไปได้คันคือจุ่มสีนี่คือสิเป็น139เนาะค่ะอันนี้แค่คิดไปซื่อๆ
มันเป็น 139บัดนี้
เนาะ 139
อันนี้เลขโต๊ด
ค่ะอืม
ค่ะ
ที่เลขของตรงนี้391
ค่ะ
391
391อืม
391เลขอันที่เพิ่นเข้าว่า
อืม
ผม มาสังเกตเอ๊ะกลับขึ้นไปคือจะจุ่มสีแท้เพราะว่าอยู่
อืม
แต่มันมากลับเนาะ35 เห็นบ่
ค่ะ
อืม
แทนที่เป็น53กลับเป็น35 เอาก็บ่เป็นหยังคนเฮาก็ซื้ออยู่แต่คนก็ว่าโอ้ยซื้อ53หลายนัก53ฟังว่าอาจารย์
ค่ะ
53ก็ซื้อ53หลายซั่นว่า เอาจะเชื่ออาจารย์อะไรแม่พิจารณาจ้ะเนาะ
เออ ค่ะ
ค่ะ
พิจารณาเอาพิจารณาแต่ว่า แนวการเป็นมันมี ความเป็นไปได้ไงมีความเป็นไปได้สูง
ค่ะ
ในประเภทนี้ เอา
อ่า
นี่เด้เลขทะเบียนรถก็ยังมีอยู่นั่นเด้
ค่ะเขาอัน
นั่นครบตัวนั่นน่ะสอง
ครบอยู่
ครบอยู่ค่ะแต่
เห็นว่าคิด
รถไอ้
เขาบ่
รถเจ้าของ
พิมพ์เนี่ย
ได้แต่ซื้อบ่ได้ค่ะ
ซื้อบ่ได้อ๋อแต่มันยังมีสองอยู่นั่นเด้
ซื้อบันได ค่ะ
มักอยู่แต่ซื้อบ่ได้เลยค่ะ
ซื้อบ่ได้
ค่ะ
แต่ถ้า
ค่ะสาธุค่ะค่ะสาธุค่ะ
เจริญพรเจริญพรเจริญพร
ค่ะอาจารย์
ค่ะพี่น้องคะหลังเข่า35เนาะค่ะพี่น้องค่ะของวัดกุดแห่เฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ นี่ก็ได้ตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะอาจสิเป็นไปได้เนาะค่ะพี่น้องอันนี้เอาไปพิจารณาก่อนหมู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อก่อนสิพลาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก่อนจะพลาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็ไปพิจารณาก่อนหมู่เด้อพี่น้องเด้อค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องเนาะค่ะ ถ้าแอดเนาะค่ะได้ตัวเลขตัวดีตัวเด็ดแนวทางดีๆมาฝากมาตอนก็สิฟ้าวลงให้พี่น้องปองปายเบิ่งเลยค่ะพี่น้องเด้อค่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาเนาะค่ะ ต่องวดเนาะค่ะจากพระอาจารย์เนาะค่ะเพิ่นว่าอาจจะเป็นไปได้เนาะค่ะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สิไปย้ำใส่วันที่19อีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะวันที่19อย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้องเด้อวัด กุดแห่วรารามเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะตัวนี้ช็อตเด็ดเด้อค่ะห้ามพลาดนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องคะก็ คลิปนี้แอดก็สิขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีใส่ปีใหม่เนาะค่ะวันที่30เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังได๋ก็หยิบจับจองลอตเตอรี่ไว้ก่อนหมู่ได้เนาะค่ะทางช่องสนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้เอาไปวิเคราะห์หรือว่าพิจารณาไต่ตองเบิ่งเนาะค่ะถ้ามักก็จัดจวดจัดฟาดบึ้มไปเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องท่านใดมักเลขตัวนี้เนาะค่ะ391เนาะค่ะซึ่ง พระอาจารย์เพิ่นว่าอาจสิตรงกันกับคือยังอยู่จูมสีเนาะค่ะประวัติศาสตร์มันเริ่ม ประวัติมันเริ่มสิหมุนมาคือกันแล้วเนาะค่ะพระอาจารย์ก็มีความมั่นใจเนาะค่ะอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้เนาะค่ะค่ะจังไดก็จองลอตเตอรี่ไว้ก่อนหมู่เนาะค่ะสำหรับท่านใดที่สิอยากได้รางวัลที่1เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเฮาถูกรางวัลที่1เนาะค่ะพี่น้องเนาะรางวัลที่1เนาะค่ะคิวต่อไปอาจสิเป็นของเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขชุดนี้เนาะค่ะเคยออก3ตัวตรงๆมาแล้วเนาะค่ะจังใดก็ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องเด้อค่ะ เอาไปพิจารณาเนาะค่ะพี่น้องก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แต่สำหรับแอดมินสิจองลอตเตอรี่ไว้ก่อนหมู่เนาะค่ะ สนับสนุนรัฐบาลอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สนับสนุนลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เว้าผิดเว้าถูกกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องป้องปายทุกท่านเนาะค่ะ เฮงเฮงรวยรวย สุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม ที่มากดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เฮงเฮงรวยรวย ใส่ปีใหม่เด้อค่ะ วันที่ 30 ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ